สวัสดีตอนเช้ากันทุกคนค่ะพ่อค้าแม่ค้านะคะ รับออเดอร์กันปังๆขายแบบฟ้าประทานบอกแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำข้าวต้มหมูส่งพูลวิลล่าจ้าวันนี้นะคะห้าสิบ บวกบวกเจ็ดสิบท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นข้าวต้มหมู แต่ละคนก็แยกหน้าที่กันไปนะคะ ใครต้มน้ำซุปก็ต้มน้ำซุปใครปั้นหมูก็ปั้นหมูนะจ๊ะอันนี้เราก็จะปั้นหมูใส่ลงไปในน้ำซุปนะจ๊ะแบบนี้เลยค่ะสำหรับดิฉันก็จะต้องเดินตรวจตาไปเรื่อยๆนะจ๊ะกินกาแฟไปดูลูกน้องทำงานช่วยเขาบ้างหยิบจับพอเป็นพิธีค่ะ ให้มันรู้ว่ากูก็ทำงานเด้อวันนี้ข้าวต้มหมูของเรานะจ๊ะก็จะมีกุ้งแห้งด้วยลูกค้าอยากกินแบบโบราณโบราณแยกกุ้งแห้งแยกเห็ดหอมให้เขาเรียบร้อยนะจ๊ะเพราะบางทีก็จะมีคนแพ้นะจ๊ะ
ใส่ไปเลย แห้ง แยกกุ้งแห้งจ้าข้าวต้มโบราณโบราณ ข้าวต้มโบราณโบราณนะจ๊ะเดี๋ยวทำข้าวต้มหมูแล้วนี่เดี๋ยวลูกค้าแยกกุ้งแห้งให้ลูกค้า
อยากก็จะแยกแบบนี้เลย เออกุ้งแห้งก็แยกไปเห็ดหอมก็แยกไปต้นหอมใครอยากจะกินอะไรก็ตักบอกแล้วว่าข้าวต้มเครื่องเครื่องทรงเครื่องสุดฤทธิ์จ้ะ
บางคนอาจจะแพ้กุ้งจ้าบางคนอาจจะแพ้เห็ดก็แยกเห็ดอีกค่ะ จ้าแยกเห็ดด้วยนี่เห็ดหอมเรียบร้อยค่ะ ข้าวต้มเครื่อง นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
พูดไปทำไปนะจ๊ะแบบนี้เลยโอ้น่ากินไหมจ๊ะอ่ะกินกาแฟต่ออีกอันนี้หมูทุกอย่างก็เริ่มจะเข้าหม้อเข้าที่เข้าทางนะจ๊ะน้ำซุปก็ตักราดลงไปในนั้นก็จะมีทั้งข้าวแล้วก็หมูนะจ๊ะน้ำซุปก็หอมมากอยากให้กลิ่นหอมออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้เลยจ้ะอ่ะเรียบร้อยนะจ๊ะก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันอีกนิดนึงนะจ๊ะโอ้ยบอกเลยว่าขายวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบหม้อนะจ๊ะแล้วคราวนี้เราก็แพ็คค่ะซีลตัวนี้นะจ๊ะบอกไปเลยค่ะขับไปสองร้อยโลก็ไม่กระเทือนจ้ะบอกเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยเราก็จะแพ็คกันแบบนี้ตลอดนะจ๊ะทุกคนถ้าเปิดติดตามจะรู้เลยว่ามีงานเยอะทุกวันแล้วก็แพ็คแบบนี้กันทุกวัน
ก็กินกาแฟจ้า เตรียมตัวส่งค่ะ
โอเคเตรียมตัวส่งจ้าเดี๋ยวเราก็จะต้องไปเก็บบุฟเฟ่ที่เราไปวางด้วยเมื่อคืนอันนี้จะเป็นอาหารเช้านะจ๊ะไปค่ะสุดหล่อจ้ะไป เออเริ่มค้นกันนะจ๊ะแล้วก็นี่เห็นไหมทุกอย่างน่ากินเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันหน้างานนะจ๊ะดิฉันก็หมดหน้าที่ค่ะกินกาแฟเดินเข้าบ้านค่ะจบข่าว